สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ใน War Thunder Dev Server นะครับ และณตอนนี้นะครับใน Dev Server นะตอนนี้ก็ได้มีการอัปเดตเกราะของ OplotT เข้ามาเพิ่มเติมแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะ ว่ามีปรับปรุงอะไรบ้าง อ่า นี่ครับ ก็มีการใส่ค่าการป้องกันของ อี ไอ เอ เข้ามาแล้วเนาะ นี่นะครับผม โดย อี ไอ เอ จะเป็น อี ไอ เอ Duplex อี ไอ เอ นะครับ ก็ตัวตรงป้อมปืนกับตัวถังจะเป็นแบบเดียวกันนะครับ ส่วนด้านข้างจะคนละแบบนะอ่ะตัวรุ่นเดียวกันแต่ความสามารถในการป้องกันจะแตกต่างกันนะครับ ในส่วนของตรงที่ติดตามป้อมปืนกับตัวถังนะครับ โดยจะมีความสามารถในการป้องกันกระสุน kinetic นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิเมตรนะครับ ส่วน chemical อยู่ที่ สามร้อยสิบมิลลิเมตรนะครับเท่ากันเลยกับของตัวรถนะครับ กับป้อมปืนนะ เอติดหลายแผ่นมากนะนี่นะครับ แล้วก็มีบนป้อมปืนด้วยนะครับ ป้องกัน Top Attack นะครับผม แล้วก็ในส่วนของด้านข้างนะครับ จะเพิ่มความสามารถในการป้องกันขึ้นมานะครับ จะสามารถป้องกันตัวพวกกระสุนประเภท kinetic ได้ สองร้อยมิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ chemical ได้ หกร้อยมิลลิเมตรกันเลยนะครับผม แต่ผมจำได้ว่า เออเดี๋ยวนะ เอ ด้านข้างมันไม่ไม่ไม่ไปสุดเหรอ เอามันได้แค่ครึ่งหนึ่งตรงนี้เหรอ เพราะผมเท่าที่ผมจำได้ว่าตอนที่ผมดูมันจะเป็นแบบยาวมาเลยเนาะแผ่น อี ไอ เอ แบบยาวมาถึงด้านท้าย แต่อันนี้มีแค่ ด้าน หน้านะครับนี่ด้านของด้านข้างตรงนี้นะครับสุดแค่นี้ นะครับผมแล้วก็มีการเพิ่มความเร็วในการยกปืนขึ้นลงนะครับเป็น สี่จุดสี่ องศาต่อวินะครับให้เท่ากับ ตัวรถ ที่ แปดสิบ นะครับของสมัย โซเวียตนะครับอย่างพวก T แปดสิบ ยู เนี่ยก็ความเร็วในการยกปืนก็เท่ากันแล้วนะครับนี่ก็จะอยู่ที่ สี่จุดสี่ องศาต่อวินะครับถ้าอัพเป็นดาวทองนะครับแต่เราไม่สามารถเทียบได้กับพวก บี วี เอ็ม หรือว่า ที เก้าสิบ เอ็ม อะไรพวกนั้นนะครับไอ้พวกนี้คือเขามีการอัปเกรดพวกแบบระบบควบคุมปืนขึ้นมานะครับนะทำให้ความเร็วในการยกปืนขึ้นลงอยู่ที่ สี่สิบ องศาต่อวินะครับ เนี่ย ที แปดสิบ บี วี เนี่ยมันก็จะยกขึ้นค่อนข้างเร็วนะครับแต่ของไทยเรายังอยู่ที่ สี่จุดสี่ องศาต่อวินะครับก็เพิ่มขึ้นมานิดหนึ่งของเดิม สามจุดห้า นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเล่นกันดูหน่อยครับว่าพอ อี ไอ เอ เขามาค่าเจาะเกาะเข้ามาแล้วเนี่ยเป็นอย่างไรอ่ะ ในส่วนของคอมโพสิตนะครับนี่มาแล้วมาแล้ว แต่ก็ยังมาไม่หมดนะนี่ คือมาเป็นชั้นแผ่นใหญ่นะครับตรงตรงชั้นตรงกลางที่เป็นแบบย่อยๆๆยังไม่มา เผื่อคนดูไม่ออกเป็นย่อยแบบไหน เนี่ยเกราะมันจะเป็นแบบขีดขีดขีดอย่างเงี้ยนะครับผมคือยังยังยังไม่มานะครับนี่จะเป็นแบบแผ่นชั้นชั้นชั้นอย่างเงี้ย คือเขายังทำไม่เสร็จ นะฮะในส่วนของตรงนี้นะครับแต่ค่าของเกราะคอมโพสิตก็ยังเท่าเดิมนะครับหกสิบ หกสิบ แปดสิบ เจ็ดสิบ หกสิบ แปดสิบ เจ็ดสิบ แล้วก็หนึ่งร้อยนะครับตรงแก้ม ตัวถัง เป็นคอมโพสิตสอง สามชั้นนะครับก็เท่าเดิมนะครับหกสิบ สามสิบ แล้วก็ห้าสิบนะครับผมตรงตัวรถ โอเคอ่าเดี๋ยวนะ modify อ่า modify เหมือนเดิมนะครับไม่ไม่ได้มีการเปลี่ยนกระสุนอะไรเนาะ โอเคยังเหมือนเดิมครับ ซูมไกลมาก โอ้โอเคสายกระสุน ไม่แน่ใจว่าเป็นผู้เล่นหรือ เอ ไอ ยิง โอเคผู้เล่นครับ เอ็ม หนึ่ง เอ หนึ่ง มี บี เอ็ม ดี สี่ ครับ เอส บี เอ็ม หนึ่ง เอ หนึ่ง โอเค หลังบ้านตรงนี้ ร้อยอ่ะ ใช่ไหมแป๊บๆโอเคตรงนู้น เอ่ออันนี้ เอ ไอ โอ้สายกระสุน ตรงนู้น แซด เอส ยู โอเค แคนเซีย บี เอ็ม ดี อยู่ตรงนู้นนะฮะเดี๋ยวผมไปยิง บี เอ็ม ดี ครับ ไปยิงไทยเก้าสิบให้เราครับ เอ ไอ คือแบบปืน ปืนต่อสู้กับอากาศยานของเรามันเจาะแรงอะ <laughs> ละลายนะพวกรถบางๆไม่โดน โอเคบรรจุให้แล้วครับอ๋อแสดงว่ามันยังมีกระสุนค้างอยู่ นึกว่าไม่มี เห็นสายกระสุนแวบๆโอเคนู่น ร้อยครับ บี เอ็ม ดี แป๊บแป๊บผมวิ่งมา จะมาอีกฝั่งหนึ่งละ <laughs> แป๊บเดียวมาก นี่เป็นแมปเล็กนี่คือแบบ โอ้โห แบบวิ่งแป๊บๆ top speed เต็มแล้วฮะ เอ ไอ เอ ไอ โอ้บล็อกได้ โอเค ระบบควบคุมป้อมปืนเข้าพังครับ commander ตาย แต่ gunner ยังไม่ตาย เรียบร้อย บี บี เอ็ม เมื่อกี้กันได้นะ เอ่อ ระบบ ไอ อาร์ ซี เอ็ม เราพังครับ ยินเสียงรถ ยกเลิกการซ่อมก่อน แบบมา ซ่อมก่อนฮะ <laughs> ถอยออกมาแบบแป๊บๆอ่ะ นี่เข้าที่ปลอดภัยแล้วฮะเออเขาใช้โดรนสเกล อ่ะโดรนสเกลโดนยิงตายไปแล้ว สอง เอส สามแปดฮะ ถูกไทยสิบยิงตายไปแล้ว แต่ยังมีโดรนยังบินอยู่โดรนยังไม่ถูกยิงแต่คนควบคุมถูกยิงตายไปแล้วจุด A อ่ะโอเคจุด A ตายคลิกเบส โอเคผู้เล่นทยอยเข้ามากันแล้วครับ วันนี้นี่นี่เจอแล้วเจอแล้ว โอเคอ้าวโอเคเขายิงไม่เข้า แต่เขาสี่วิ ไม่ทันหรอ สี่วิ โอเคบล็อกได้ ดูครับว่าผมจะรอดไหม ไม่โดน โอเคไม่รอด <laughs> แต่ปืนผมพังก่อนละ โอ้บีมดีใกล้ๆ โอเคได้แท็ก พอ เขายิงโดนแท็ก โอเค ว่าแต่ยิงด้านข้างไม่เข้าฮะ เออ อี เอ กันได้อยู่นะ นึกว่าปืนสามสิบจะเจาะด้านข้างได้ละ เกิดอยู่ เครื่องยนต์ละพัง ยังเป็นอมตะอยู่ อ่ะเดี๋ยวลองดูฮะ ให้ ตายเจ็ดสิบสี่ยิงมาโอเคบล็อกได้บล็อกได้ เทสเกราะนะ อ้าวท้ายเจ็ดสิบสี่โดนยิงตายโอ้แผ่นเกราะหลุดออกไปเลยครับ ตรงแท็กแบบแผ่นหลุดออกไปเลย โอเคเดี๋ยวผมจะไม่ทำอะไรเดี๋ยวผมจะวิ่งไปแล้วก็ เดี๋ยวลองให้เขายิงมาใส่ผมดู นี่ยิงมายิงมา ติดมุมบ้าน โอเคยิงมาเลยครับ โดนยิงตายกันหมดเลย โอเคชนะ เอ่อเดี๋ยวผมมาดูช็อตที่โดนยิงกันหน่อยครับ เอ่อโอเค ช็อตนี้จาก บี วี เอ็ม ครับ มิเตอร์ช็อต อ๋อโดนป้อมเข้าตรงนี้ ปึ๊บ เข้าตัวระบบชาโตล่านะกันไว้แล้วก็ จริงๆมันก็ไม่ได้กันอะไรมากหรอก <laughs> แล้วก็มาจริงๆตัว composite ตรงป้อมนะกันมากกว่า นัดที่สอง นี่ของ ไทยเก้าสิบครับ อ่าแล้วก็ฉลับออก นัดนี้ปืนพังอ่า อ๋อโอเคโอ๊ยเดี๋ยวนะเขายิงตรงไหนเนี่ยช็อตตรงนี้ อ๋ออ๋อตรงนี้มันไม่มีเกราะ composite ครับตรงปืนเนาะ เขาเข้ายิงตรงนี้พอดีเลย นี่นี่นี่ตรง ปืนกลร่วมแกนนะครับตรงจุดปืนกลร่วมแกนเลยนะครับไม่มีเกราะ composite เลยทะลุเข้าอันนี้ก็ตอนด้านท้าย อันนี้เป็นของ บี เอ็ม ดี เนาะ ยิงด้านข้างเหรอตรงไหนวะเนี่ย ไม่มีบอกเลยฮะ อ่าช็อตนี้เป็นของ ไทยเจ็ดสิบสี่ เข้าอยู่นะครับกรอบด้านข้างเนี่ยทะลุ อี ไอ เอ ได้อยู่ ปึ๊บปึ๊บแล้วก็ทะลุไป โดนแค่ ระบบโหลดนะครับแต่ไม่โดนกระสุน แล้วก็ทะลุไปโดน เครื่องยนต์ อีกนัดที่เขายิงมาด้านข้างเหมือนเดิมนะ แล้วก็ทะลุไปเลย โอเคเกราะด้านข้างก็ ก็ยังก็ไม่ได้หนานะไม่ได้หนาอะไรถ้าเทียบกับ ของ รัสเซียอ่ะ นี่ คล้ายๆกันแต่เขาเขาจะมีหลายชั้นนะครับนี่ นะครับก็ประมาณใกล้ๆกันนะครับ เทียบของรัสเซีย แต่ภายในตัวรถเขาจะมีอันนี้ครับเนี่ยตัวพวกแบบ การสะเก็ดนะครับ พวก ที เก้าสิบ เอ็ม นะครับแต่ของ Oplot จะยังไม่มีนะน่าเสียดายในส่วนนี้คือถ้าถ้ามีก็มันจะลดไอตัวช็อตเมื่อกี้มากช็อตที่ของไทยเจ็ดสิบสี่ยิงมานะครับมันก็จะไม่มีสะเก็ดเยอะนะครับ ก็โอเคครับก็ในส่วนของเกราะก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวอาจจะมีการปรับเปลี่ยนก็ได้นะครับไม่แน่ใจเพราะว่าอันนี้ยังอยู่ใน Dev Server อยู่ใน Serve Test อยู่นะครับครับถ้ามีตัวเต็มมีการเปลี่ยนแปลงอะไรก็เดี๋ยวผมจะมาโชว์ให้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับถ้างั้นผมขอตัวลาไปก่อนละกันสวัสดีครับ